สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เรายังเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 38 คำคล้องจอง เราไปดูหน้า 207 ต่อกันเลยนะคะ ข้อ 3 ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำที่คล้องจองกัน เราไปดูคำทางซ้ายมือกันก่อนนะคะ เราไปอ่านกันก่อนกรอะกระ ตออายอตาย ตายไม่เอกตาย ให้เด็กๆขีดเส้นใต้คำว่าตายให้ด้วยนะคะ คำต่อไปค่ะกรอะกระ รออกรอกขีดเส้นใต้คำว่าลอกค่ะ กรอะกระจออิบอจิบกระจิบขีดเส้นใต้คำว่าจิบค่ะ กรอะกะจออาบอจาบ กระจาบขีดเส้นใต้คำว่าจาบด้วยนะคะ กรอะกระดออีดีดีไม่เอกดีกระดีขีดเส้นใต้คำว่าดีนะคะขีดเส้นใต้พยางค์สุดท้ายไว้นะคะ กระต่ายกระรอกกระจิบกระจาบกระดี ต่อไปเราไปดูคำทางขวามือ มออีมีคอรออีบอคีบมีครีบให้เด็กๆขีดเส้นใต้คำแรกนะคะคำว่ามี ต่อไป รออายอรายรายไม่เอกร่าย รออำรำร่ายรำขีดเส้นใต้คำว่าร่ายพยางค์แรกค่ะลออิบอลิบลออะบอลับลิบลับขีดเส้นใต้คำว่าลิบค่ะ ออกออกสอเอียงอเสียงออกเสียงขีดเส้นใต้คำว่าออกค่ะเด็กๆออาบออาบนอำนำนำไม่โทน้ำอาบน้ำขีดเส้นใต้คำว่าอาบค่ะ ในฝั่งทางขวามือคุณครูจะให้เด็กๆขีดเส้นใต้พยางค์แรกนะคะส่วนทางซ้ายมือเด็กๆขีดเส้นใต้พยางค์ที่2นะคะเพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ย สามารถ ดูคำนั้นได้ว่าคำนั้นเขียนด้วยสระอะไรและมีตัวสะกดอะไรเด็กๆจะได้เลือกได้ถูกต้อง อย่างเช่นคำแรกคำว่ากระต่าย คุณครูให้เด็กขีดเส้นคำว่าต่าย เราก็จะไปดูว่าคำว่าต่ายเขียนด้วยสระอะไร มีตัวสะกดอะไร อย่างคำว่าต่ายเขียนด้วยสระอา มียอยักษ์เป็นตัวสะกด เราก็จะไปดูคำทางขวามือคำแรกที่เราขีดเส้นใต้คำไหนที่เขียนด้วยสระอา และมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเหมือนคำว่าต่าย เด็กๆเห็นไหมคะ เห็นหรือยัง เด็กๆเห็นแล้ว ก็โยงเส้นไปหาคำนั้นได้เลย คุณครูจะทำข้อแรกให้เด็กๆนะคะ คุณครูเจอแล้วที่เขียนด้วยสระอาและยอยักษ์เป็นตัวสะกด นั่นก็คือคำว่า ร่ายนะคะ ร่ายรำ โยงเส้นได้เลยนะคะ ต่อไปคำที่สอง คำสุดท้ายคือรอก เขียนด้วยสระอ มีกอไก่
เป็นตัวสะกดนะคะ
ค่ะ เด็กๆก็ไปดูค่ะ อีกฝั่งหนึ่งคำแรก ที่คุณครูให้ขีดเส้นอะไรคำไหนที่เขียนด้วยสระอและมีกอไก่สะกด เลือกไปเลยนะคะ ให้เด็กๆทำให้ครบเลยนะคะ ต่อไปเราไปดูคำ ข้อ 4 ให้นักเรียนอ่านคำคล้องจองจากคำที่กำหนด ให้นักเรียนต่อคำคล้องจองจากคำที่กำหนดนะคะ เราไปดู คำที่กำหนดคือคำว่าอะไรบ้างไปอ่านก่อน คออุกกอคุกกออีกี กีไม่โทกี้ คุกกี้ ลอเอนอเลน เลนไม่เอกเล่น นออำนำ นำไม่โทน้ำ เล่นน้ำ หออัวหัว จอไอใจ หัวใจ ออาอา หออาลอหาร อาหาร รออะกอรัก รออูกอลูก รักลูก คุณครูจะ ทำให้นักเรียนดู หนึ่งคำแล้วกันนะคะ คำว่าคุกกี้ ครูปาจะต้องดูคำสุดท้ายก็คือคำว่ากี้ ซึ่งคำว่ากี้ ขึ้นอาจจะเป็นสระอี ดังนั้นคำที่คุณครูจะต้องคิด ก็ต้องขึ้นต้นด้วยสระอีนะคะ เด็กๆอาจจะคิดกันออกแล้วใช่ไหม บางทีอาจจะคิดก่อนด้วย คุณครูคิดได้แล้ว ครูปาคิดว่า คำว่าปีใหม่ ปออีปี หอมอไอใหม่ ใหม่ไม่เอกใหม่ก็ได้ เพราะคำว่ากี้สระอี คำว่าปีก็คือสระอี นอกจากปีใหม่มีเยอะแยะเลยนะคะ อาจจะเป็นคำอื่นที่เด็กๆคิดอีกก็ได้นะคะ แต่ต้องเป็นสระอีคำแรกนะคะ นะ ต่อไปคำที่ 2 3 4 5 ให้นักเรียนลองคิดเองนะคะ ฝึกคิดเองคำคล้องจอง อย่างเช่นคำว่าเล่นน้ำนักเรียนก็ดูคำสุดท้าย ขีดเส้นไว้เลยก็ได้นะคะ คำว่าน้ำ เด็กๆจะได้เข้าใจว่าคำต่อไปที่เด็กๆจะต้องคิดเนี่ยจะต้องขึ้นด้วยสระอะไร ตัวสะกดอะไรนะคะ ขีดเส้นไว้รอเลย น้ำ ใจ หาร ลูก คำแรกที่เด็กๆคิดจะต้องเป็นสระอันนั้น ตัวสะกดอันนั้นนะคะ ต่อไปข้อ 5 ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้ เรื่องคำคล้องจอง คำคล้องจอง จะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด มีเสียงสระเหมือนกันนะคะ กับคำที่มีตัวสะกดจะมีเสียงสระเหมือนกัน และมีตัวสะกดเหมือนกันนั่นเองนะคะ เด็กๆคิด แล้วก็ทำให้เรียบร้อย โยงเส้นใช้ไม้บรรทัดให้เรียบร้อยนะคะขีดให้ตรงนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ไปส่งในอัลบั้มได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ